ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 8 ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน หากมีการประมูล การแข่งขันทางด้านทักษะ คุณจะอยู่เหนือคู่แข่งทุกคน วันนี้งานไม่ได้ง่าย หลายคนจะก้าวข้ามผ่านความลำบากไม่ได้ แต่ไม่ใช่สำหรับคุณ คุณมีกำลังใจที่ดี มีพลังล้นเหลือ วันนี้ไม่ว่าจะทำอะไร คุณก็จะนำหน้าทุกคน การเงิน การเงินไม่เป็นไปดังใจ สิ่งที่วางแผนไว้จะผิดพลาด และคุณยังรู้สึกวิตกกังวล ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง หนี้สินที่มีก็ถูกเร่งรัด ทำให้เครียด บางครั้งต้องยอมขาย จำนำ จำนองสิ่งสำคัญออกไป เพื่อนำเงินมาหมุนก่อน ความรักและครอบครัว คุณจะพบกับปัญหาที่แก้ไม่ตก สร้างความลำบากใจในเรื่องความรักบางคนที่คบซ้อน หรือมีคนเข้ามาให้เลือกถึง2คน ก็จะเกิดปัญหารักพี่เสียดายน้อง ไม่สามารถจบแบบสวยๆได้ คนรัก ครอบครัว มีความเห็นที่ไม่ลงรอยกัน ขัดแย้งกันตลอด ทำให้มีปากเสียง บรรยากาศในครอบครัวไม่มีความสุข สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้จะรู้สึกเบื่อหน่ายงานมาก มองไม่เห็นความก้าวหน้าในงาน บางคนจะรู้สึกล้มเหลว และกังวลใจกับความผิดพลาด ทำให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือไม่มีกำลังใจทำ อะไรอะไรไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรอกนะคะ เพิ่มกำลังใจให้ตนเองโดยด่วนเลยค่ะ การเงิน คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรการกุศล เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนที่คุณเผชิญอยู่ งานที่ทำอยู่ ทำเงินให้กับคุณไม่ได้มากนัก แต่คุณก็บริหารเงินให้พออยู่รอดได้ ความรักและครอบครัว คนโสดยังคงต้องโสดต่อไป เพราะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง มั่นใจตนเองมากเกินไป ทั้งที่คุณเป็นคนที่น่าคบคนหนึ่ง แต่เสน่ห์ยังต้องพัฒนาอีกหน่อยค่ะ ส่วนคนมีครอบครัวแล้ว ดูแลครอบครัวของตนเองได้เป็นอย่างดี มีความสุขดีค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน วันนี้ต้องงัดทุกเล่ห์เหลี่ยมออกมาใช้ เพื่อให้งานของคุณดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปดังใจ คุณทันคน และไม่มีใครหลอกคุณได้ งานที่ออกสีเทาๆ จะก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน จะเกิดความยุ่งยากทางการเงินขึ้น เนื่องจากการต้องโยกย้ายที่ทำกิน บ้านที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่การวิ่งเต้นย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งต้องใช้เงินจำนวนมาก แต่หลังจากหมดธุระจากการโยกย้ายดังกล่าว การเงินก็จะดีขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว คนที่รอคอยบุตรทายาท วันนี้มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี ได้คนมีบุญมาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว ส่วนคนโสด แอบเจ้าชู้ รักชอบหลายคนในเวลาเดียวกัน แถมยังไม่คิดจะเลือกไว้สักคนซะด้วย แต่อย่างไรคุณก็มีโชคในด้านความรักในวันนี้ค่ะ สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่อง เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน มีเกณฑ์จะถูกคดโกง หักหลังในงานที่ทำ หรือในธุรกิจที่มีหุ้นส่วน ยิ่งหากเป็นธุรกิจที่มี3หุ้น คุณจะยิ่งปวดหัวหนัก วันนี้ระวังเรื่องสุขภาพที่เกี่ยวกับหัวใจ และทางเดินหายใจไว้ด้วยนะคะ การเงิน เงินคือปัญหาใหญ่ในวันนี้ นอกจากจะหาเงินยากแล้ว ยังมีเกณฑ์ไหลออกอย่างต่อเนื่อง วันนี้คุณจะเครียดเพราะเรื่องเงินพอสมควร และอาจทำให้ล้มป่วยได้ จึงมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินซ้ำซ้อนกับการรักษาสุขภาพตนเองเพิ่มเข้าไปอีก วันนี้ให้ใจเย็น อย่าเพิ่งคิดมากเกินไป โอกาสทางการเงินของคุณยังมาไม่ถึง ความรักและครอบครัว ภาระจะหนักหน่วงเพียงใด คุณก็ทำเพื่อครอบครัวเสมอ ไม่เคยย่อท้อ และครอบครัวของคุณก็เข้าใจคุณเป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ให้ระวังสุขภาพไว้ด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์จะเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือตัวคุณเอง คนโสดเพิ่มความอ่อนหวานขึ้นก็จะมีเสน่ห์มาก สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความมุ่งมั่น กำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมโชคดีทางการเงิน มรดก และความมั่งคั่งร่ำรวย เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน จะพบเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจ การประสานงานต่างๆจะลื่นไหล และประสบความสำเร็จ บางคนจะได้พบความสัมพันธ์อันดีในการติดต่องาน งานที่ต้องใช้วาทศิลป์ งานที่ไม่ต้องลงทุน ขายของออนไลน์ จะโดดเด่นและก้าวหน้าดีมากค่ะ การเงิน การเงินยังราบรื่นดีอยู่ คนรักหรือเพื่อนสนิทจะให้โชค เป็นเงินทองของมีค่า คนที่ทำงานเกี่ยวกับของสวยงาม เครื่องประดับ อาหาร เบเกอรี่ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว รักๆเล่นๆ เหมือนคุณไม่จริงจังกับความรักมากนักในวันนี้ แต่ก็ยังถือว่ามีเสน่ห์มาก จึงมักจะยิ่งทำให้คุณมั่นใจในตนเองมากขึ้น จนถึงมากเกินไป ส่วนคนมีครอบครัว สบายๆ ไม่ค่อยกดดันกัน มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกันอีกด้วย สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก ส่งเสริมกำลังใจ ความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเด็ดเดี่ยวและเข้มแข็ง เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.
<laughs>
คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณหมดพลัง รู้สึกไม่อยากลุกจากที่นอนไปทำงาน โดนหักหลัง โดนนินทาว่าร้าย รู้สึกเหมือนไร้ทางสู้ บางคนถึงขั้นอยากลาออกจากงานไปหางานใหม่ หรือสภาพแวดล้อมใหม่ๆในการทำงาน การเงิน เงินเข้าไม่ขาดมือ คุณหาเงินง่าย แต่ก็มักจะใช้เงินหมดเปลืองไปกับปาร์ตี้ การเที่ยวเล่น หรือใช้เงินเพื่อเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัว เพื่อนสนิท และคนรัก ความรักและครอบครัว วันนี้คุณผู้ชายไม่เกณฑ์ต้องเสียเงินเพื่อคนที่คุณรัก หากคนที่คุณสนใจเป็นหญิงที่มีรสนิยมสูง ก็คงต้องกระเป๋าหนักหน่อยนะคะ คนรัก ครอบครัว มีความสุขสมหวังร่วมกัน มีความมั่นคงในครอบครัวมากขึ้น สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน หากสมัครงานไว้ วันนี้คุณจะยังไม่ได้รับข่าวดี ไม่ควรเริ่มกิจการใหม่ใดๆในวันนี้ เพราะมีเกณฑ์ที่จะล้มไม่เป็นท่าได้จากปัจจัยหลายอย่าง ระมัดระวังอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันในระหว่างทำงาน หรือเกิดการวิวาทบาดหมางกันกับคนในที่ทำงานหรือคู่ค้า ซึ่งมักจะส่งผลเสียให้คุณในระยะยาว การเงิน การเงินคล่องมือดีมาก คุณมีรายได้หลายทาง เพราะมีความสามารถในการหมุนเงิน และทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน คุณสามารถบริหารการเงินได้อย่างสมบูรณ์แบบในวันนี้ ความรักและครอบครัว คู่รักที่รอคอยทายาทจะได้รับข่าวดีในวันนี้ได้ คุณและครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะสังสรรค์กันอย่างมีความสุข หรือได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน คนโสด คุณสุขใจกับรักที่กำลังเดินทางเข้ามา ถึงแม้จะเป็นการรักแบบแอบรักก็ตาม สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมอำนาจอิทธิพลในการทำงาน ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความช่วยเหลือ กำลังใจเข้มแข็ง กระตือรือร้น และเด็ดเดี่ยวในการตัดสินใจ เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้จะได้ใช้สมองมากกว่าแรงงาน คุณจะได้รับความนับถือจากเพื่อนร่วมงานและผู้คนทั่วไป งานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ หรือได้แสดงวิสัยทัศน์จะโดดเด่นมาก บางคนจะได้ทำงานใหม่ๆ ที่ไม่ถนัดนัก แต่กลับทำออกมาได้ดีเกินคาด การเงิน การเงินดีมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณมีเกณฑ์ได้ใช้เงินในการขยายธุรกิจออกไป การวิ่งเต้น พบปะผู้คน เพื่อการสร้างรายได้ในอนาคต งานที่ต้องติดต่อ นายหน้า ขายประกัน เซลล์ขายโฆษณา จะทำรายได้ให้คุณมากเป็นพิเศษ ความรักและครอบครัว คนที่คบมากกว่าหนึ่งคน วันนี้คุณต้องปวดหัวกับการสับราง และระมัดระวังไม่ให้ความลับแตก แต่คุณก็มักจะแพ้ภัยตนเอง อาจสับสนถึงขั้นเรียกชื่อผิด จนเกิดปัญหาได้ เลือกสักคนดีกว่านะคะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเมตตามหานิยม มิตรภาพแน่นแฟ้น ความรักราบรื่น เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ